นะคะ
อ่ะคราวนี้พอเช็คเรียบร้อยแล้วอุ้ยว้ายตายบ้านดิฉัน
อืม อา
มีใครไม่รู้โผล่มา
เออเกินมาเนี่ย
เป็นบุคคลที่ 3ชื่อนี้ก็ไม่คุ้นเลยใครไม่รู้มาลำดับต่อของบ้านดิฉันทำยังไงดี
เออ โอ้ อย่าดีใจนะว่า เฮ้ย อยู่ ๆ ก็มีคนมาอยู่ในบ้านเรา
ไม่
นี่ไม่ อย่าดีใจ
ไม่ดีนะคะไม่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
<chuckles> เออค่ะ
ดิฉันอยู่กับแม่2คนนะตามเหมือนว่าเขาจุนห้านะบ้านดิฉันมี2คนปรากฏว่าชื่อดิฉันไม่มี
อืม ค่ะ เออจะต้องทำยังไง
ทำยังไงดี อ่ะ
ก็เหมือนกันใช่ไหม
วิธี
เราก็จะต้องนำ
หลักฐานเนี่ยแหละ
หนังสือฉบับนี้แหละ พร้อมกับสำเนาทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้าน
สำเนาบัตร
บัตรประชาชน
เอาตัวจริงไปเลยนะ
เอาตัวจริงไปเลย
<chuckles> ค่ะ ก็ไปที่สำนักทะเบียน
ถูกต้อง
ที่เราอาศัยอยู่นะ
นะนี่เขาเขียนกำกับไว้แล้ว
ของดิฉันก็คืออำเภอตะกั่วป่า
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฉะนั้นแต่ว่าเมื่อได้แล้วรีบเช็ค เพราะมีเวลาเนี่ยไม่นานสัปดาห์หน้าแล้ว
เออก่อนวันที่ 3 พฤษภาคมนะ ให้รีบไปติดต่อ
ค่ะ ใช่เพราะว่าวันสุดท้ายจริงๆแบบว่าเป็น
ก็คือวันที่ 3
วันที่3คือวันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะ
อืม ก่อน ไม่ใช่ก่อน 24 นาฬิกานะ
ก่อน 16 นาฬิกา
ก็ก่อนเวลาราชการดีกว่า เพื่อความ
ค่ะ
มั่นใจก็ไปก่อน 16 นาฬิกาของวันที่
ใช่ค่ะ
3 พฤษภาคม
ใช่ค่ะส่วนในเอกสารที่จะต้องเตรียมนอกจาก2อย่างนี้แล้วนะคะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสส
อืม
1/7 นะซึ่งจะเป็นคำร้องขอเพิ่มชื่อถอนชื่อในบัญชีรายชื่อซึ่งนี้จะมีที่อำเภอกับที่เทศบาลที่เราจะไป
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยสิ่งที่เราจะต้องเขียนนะเนาะก็คือชื่อเลขบัตรประชาชนที่อยู่นะมีความประสงค์จะขอให้นายทะเบียนอำเภอเนี่ยทำอะไรบ้างเช่นตามบัญชีรายชื่อนะนอกเขตในเขตเนี่ยขอเพิ่มหรือขอถอนชื่อใครออก
อืม ค่ะ
นะก็จะต้องระบุชื่อคนนั้นเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ข้าพเจ้าดำเนินการไหนถ้าคุณจะทำไปเองอันนี้คือเจ้าบ้าน
ค่ะ
ถ้าดิฉันไปเองก็คือในฐานะ
ลูกบ้าน
ลูกบ้านนะ
ค่ะ
แล้วก็ ต้องเขียนด้วยนะว่าบัตรประชาชน
อา
เลขที่เท่าไหร่ออกที่ไหนวันเดือนปีอะไรแล้วก็ยื่นคำร้องไปที่
ค่ะ อืม
นายทะเบียนอำเภอนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีกรณีที่ว่า บุคคลที่มีชื่อเนี่ยคือเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะถอนชื่อได้เลยนะอย่างเช่นคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็กลุ่มของพระสงฆ์แม่ชี
อืม
แบบว่าคนนี้ไปบวชนะ
อืมค่ะ ไปบวชนานแล้ว
ไปบวชแล้วนะ
อะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะซึ่งก็จะ
ก็สามารถขอถอนชื่อได้
ได้ เลยนะคะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่า
ค่ะ
การเลือกตั้งเราต้องการให้แบบว่าสุจริต
อืมใช่ค่ะ
โปร่งใสที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะนะ
อืม ถ้าเกิดว่าเราทำการถอนชื่อหรือว่าเพิ่มชื่อออกไปเสร็จเรียบร้อย
ซึ่ง
บัตรเลือกตั้งที่จะมาถึงณหน่วยเลือกตั้ง มันก็จะมีจำนวนเท่ากับ ผู้ซึ่งมีสิทธิ์จริงๆไม่มีบัตรเกินไม่มีบัตรอะไรต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็แสดงถึงความโปร่งใส
ค่ะ
ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ให้มากที่สุดนะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะนี่คือสิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเนี่ยรีบไปเช็คนะคะเช็คก่อนว่าเอกสารเนี้ยถึงบ้านหรือเปล่านะ
ค่ะ
อันที่สองเช็คว่าชื่อที่เขาแนบมามีชื่อลูกบ้านเจ้าบ้านครบทุกคนหรือเปล่าที่อยู่
ค่ะ
แต่เงื่อนไขนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยได้ย้ายทะเบียนบ้านมานมนานขนาดไหนถ้าเพิ่งย้ายเนี่ยแน่นอนว่าชื่อจะไม่ได้อยู่ทะเบียนบ้านนี้แน่นอนนะคือมันต้องมีระยะเวลาในการย้ายที่อยู่นะในห้วงเวลาดิฉันไม่แน่ใจว่า90วันหรือเปล่านะในช่วงนั้นที่จะต้องย้ายนะคะถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่รับเป็นทะเบียนบ้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็อาจจะต้องไปอยู่ที่ทะเบียนบ้านเดิม
นะ เดิมใช่ค่ะ
นะ สมมติว่าย้ายจากบ้านเลขที่4ไป 4/15 นะคะก่อนระยะเวลานี้บ้านชื่อของเราก็จะต้องอยู่ที่บ้านเลขที่4ก่อน
ใช่ค่ะ
นะ อาจจะยังไม่มีชื่อที่บ้านเลขที่ 4/15
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ ต้องกลับไปตรวจสอบดูว่าชื่อเราอยู่ที่ไหน
ถูกต้องนะคะเช็คให้ดีๆค่ะอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่า
นะคะ
สัปดาห์หน้าแล้วถ้าเกิดว่าขาดใครหรือใครเกินจะได้รีบไปถอนชื่อไม่มีปัญหาภายหลัง
อืมค่ะ
นะคะคุณผู้ฟังอันนี้เป็นเรื่องราวของการวิธีการเพิ่มหรือว่าถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะต้องให้แล้วเสร็จภายในวันที่3พฤษภาคมนี้
อืมค่ะก่อน
นะคะอันนี้